สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเผ่าเงาผู้หากินมานะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามพันธุกรรมดีๆราคาถูกราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องขายถูกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำใช้ใจวัดใจอย่างเดียวครับพี่น้องบรรยากาศท่ามกลางฝนตกครับพี่น้องได้กลางโฮมไทยเลยครับพี่น้องวันนี้เอาน้องแอดสวัสดีครับผม
ครับวันนี้วันนี้ครับพี่
มาแบบชุ่มฉ่ำเลยเนาะ
แม่นครับ
<laughs>
โอ้มือได้กับฝนตก
เมื่อใดกับฝนตกครับพี่น้องนี่ทายไปฝนตกไปคลิปที่แล้วเป็นยังไงครับผม
เบิดเลยพี่เบิดเลย
หมดทั้งคอก
แม่นครับ
อ่ะพี่น้องบางคนคอมเมนต์ว่าแพงแต่ว่าจริงๆโอ
อันนั้นก็อันนั้นก็นี่ครับเจ้าหน้าก็เตรี้ยมทรงครับนั่น
อันนี้ไปเตรียมส่งกาฬสินธุ์เนาะ
ครับ
ครับพี่น้องก็คือหาแทบประทันเลยเนาะ
ของงามมันกับแพงธรรมดาพี่
ของงามมันแพงแล้วก็ตอนนี้คนกำลังเริ่มหาเลี้ยงเนาะ
ครับ
ราคามันเริ่มดีขึ้นอ่ะพี่น้องมักซื้อตอนมันเป็นราคาพี่น้องเอาไปมักซื้อ ซื้อเก็บไว้ก่อนมันสิแพงไปกว่านี้เนาะ
แม่นครับ
พิกัดบ้านไหนครับ
บ้านหนองกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่
ครับช่องทางการติดต่อ
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าไอดีไลน์กับเบอร์นี้ครับพี่
ครับ ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เนาะเบอร์โทรเบอร์นี้
ครับ
อ่าอีสานก็คือส่งฟรีเนาะ
ครับส่งฟรีครับผม
ถ้าราคาตรงกันก็ส่งฟรีได้ทั่วไทย
แมนครับ
ครับแต่ว่าส่งได้ทุกภาคนะครับภาคเหนือกลางใต้ออกตกอยากได้โทรมา เอาไปตัวไหนตัวแรกก่อน
เอาหนึ่งก็ได้พี่
เอาเอาแม่ลูกก่อนสิ
ครับไม่ลูกเลิกก็ได้พี่
เอาเอาแม่ลูกเทพๆแบบนี้อ่าลูกไหม ลูกที่ทอแม่แล้วครับพี่น้อง ลูกลูกลูกพ่อไหนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับตัวนี้
ลูกพ่อ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวจริงสีแดงเข้มนะครับพี่น้องแท้มื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ฝนตกแบบนี้แหละครับ จักเดือนแล้วครับตัวผู้นี่
ตัวนี้อายุสี่เดือนกว่าครับผม
อายุเท่าไหร่ก็
สี่เดือนกว่า
สี่เดือนกว่า
ครับแม่ผสมแล้วครับกับช็อกโกแลต
แม่ผสมกับช็อกโกแลตเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องอู้พันธุกรรมมันดีแห้งพี่น้อง แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
โอ้ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเลยพี่
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดสี่แปดเป็นแม่ลูกแรกกับเค
ลูก ลูกแรกนะครับตัวนี้ ครับ
เอฟ สามหนึ่ง ครับว่าล่ะคนไปกวนมูทางไหนบุญ เอา ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับยกหรือแยก
เอายกเลยพี่
ยกแม่ลูกเนาะ
ครับ สี่หมื่นสองครับผม
สี่หมื่นสอง
สี่สองรุ่นสามครับ
ซื้อสองรุ่นสามสี่หมื่นสองพี่น้องตัวนี้ อนาคตพอพันเลยล่ะอ่ะพี่น้องนี่
ผมผมว่าอาหารนี่มันต้องคึกนี่เอง
โอ้เป็นแต่เป็นพอพันดีเนาะ กับสี่หมื่นสองพันบาทครับแม่ลูกลูกตัวผู้ นี่ ราคานี่ก็เป็นราคาห้องนะครับพี่น้องต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่มีมัดจำแม่ไซร้อย มันร้อยห้าสิบปฏิแอด
ร้อยห้าสิบอ่ะ
เนาะร้อยห้าสิบเนาะ
ผมว่าแมนแมน
คมแรกนะครับพี่น้องสี่หมื่นสองพันบาทตะกี้กับแสนกว่า
หมด แต่มีแดดนี่ครับนั่นเลยครับ
มีแดดในคักเลยพี่น้องนี่เอาไปหมักหนุ่มรอนะกดปอพัน แม่ใจลูกเก่งๆแบบนี้
ครับ
เอาตัวต่อไปพี่น้องมาเบิ่งคมที่สองครับอันนี้ก็เป็นแม่ลูกแม่หัวโลนแล้วก็ลูก อันนี้ลูกตัวแม่เอ้ยลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ลูกผู้รอคือกัน
อันนี้ เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งมีแต่พันธุกรรมดีๆครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งหนังข้อบันท้ายครับใหญ่ๆขาใหญ่ๆ ตัวนี้ยักเดือนแล้วครับตัวนี้
นั่นเนี่ยอายุหาเดือนครับผม
อายุห้าเดือน
แม่กับผสมได้สองเดือนกว่าเลยครับ
แม่กับผสมสองเดือนกว่า
เอาไป รอตรวจท้องเอาด้วยครับ
เอาไว้รอดตรวจท้องได้เลย แต่ว่าหนาแห้งเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อนาคตพอพันธุ์ครับ
แม่ก็ผสมสติงเล่ไว้ได้ครับนี่
แม่ผสมสติงเล่เนาะ
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
อันนี้ก็ร้อยสี่สิบห้าครับพี่
แม่สูงร้อยสี่สิบห้านะครับเป็นลูกชาย เค เอฟ เนาะ
เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องเบิ้ง สุดยอดการให้ลูกครับพี่น้อง เอา ราคาเท่าไหร่ครับเปิดไป
เอา สามหมื่นเก้า
โอ้ยอย่าว่าต่อสามหมื่นเก้านะ
ครับ
สามหมื่นเก้าที่นี่
ครับ
สายใหม่ครับพี่น้องผมรับประกันได้เลยว่าโคบนี่เด็ดอีหลี สามหมื่นเก้าสำหรับคนที่อยากได้ไอ้แม่ลูก ลูกผูล้อๆครับพี่น้องนี่สามหมื่นเก้า
แล้วแม่แม่โอกาสติดท้องสูงเลยพี่
แม่มีโอกาสติดทองสูงเลยเนาะ
ไอ้ง่วนี่ก็มีแต่ง่ว ไอ้บ้านนะครับนี่สอง
โง่บ้านเนาะพันธุกรรมดีๆเนาะ
สองโคมนี่ แมนแมนสองโคมนี่
กับสามหมื่นเก้าโคมแรก
ผมรับประกันเลยว่า
สี่หมื่นสองครับพี่น้องเบิ้ง
สองสองโคมนี่สุดยอดครับเราเราพันธุกรรมเคมันดีไหมพี่
หาสื่อในตลาดบ่ได้พี่น้องสามหมื่นเก้าราคานี่
พี่เบิ้งลูกก็กี่ล่ะเบิ้งนายเฮียนดิล่ะ
หนาไหมพี่น้องเป็นตาหักแห้ง กับสามหมื่นเก้าได้พี่น้องครบนี่
เบิ้งนาโหลดง่วงงามเบิ้งเบิ้งนามันหลดเฮียนดอก
ไป พี่น้องนี่แหละคือกันความงามมันก็ ให้ลูกแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
กับพันธุกรรมมันดีกับเป็นตะเบิงเป็นตะเลี่ยงครับสำหรับร้อยเลี่ยงครับนี่ โตก็ถึกโตสองหมื่นเนาะ
แม่นครับ
ต่อได้อีกส่งฟรีอีกพี่น้องบ่ต้องไปคิดยากเรื่องค่าส่งนะครับนี่แอดจัดให้เลยสองครบนี่
ต่อดิ
ตัวนี้สามหมื่นเก้าตัวนี้สี่หมื่นสองครบนี่ก็สิบแปดหมื่นน้อยๆเนาะ ครับต่อรองได้อีกแถมส่งฟรีนะครับนี่สี่หมื่นสอง
แต่ว่าที่จริงนี่โอ้แดงเลยพี่
สีจริงแดงเลยพี่น้อง สะออนแดดมื้อนี้เนาะโอ้ยเสียใจน้ำแดดครับพี่น้องฝนก็มาทาอีก สีนี่ไม่มีจุดมีด่างเลยนะครับ สามหมื่นเก้าต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง
ครับ
เอาชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดหนุ่มหล่ออนาคตพ่อพันธุ์อ่าทายท่ามกลางฝนลิ้นฝนตกได้ครับพี่น้องอ่าสีจริงแดงเข้มนะครับ เอาเบอร์หนึ่งตัวแรกครับ ตัวนี้ลูกไฟครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นโลกโฮสติงเล่ครับผม
ลูกชายสติงเลอายุได้เท่าไหร่แล้วครับ
ไอ้เก้าเดือนครับ
อายุเก้าเดือนอ่ะพี่น้องเบิ้งเล็บเบิ้งขาครับเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น หัวหางงามครับพี่น้องหางลามลากดินเลยครับ นี่ สีสองฝั่งเหมือนกันเพิ่นสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามสิบห้าครับพี่
สูงร้อยสามสิบห้า
หนาตึกอ่ะ
เป็นนุ่มรออนาคตพอพันธุ์เป็นงวดเจ้าเนื้อหนาๆแบบนี้ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นหกครับผม
เอาราคาเบาๆพี่น้องสองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นหกพันบาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำใช้ใจวัดใจครับ วัวไม่ตรงปกไม่ต้องรับพี่น้องส่วนสูงบ่ถึงบ่ต้องรับครับพี่น้องนี่คือการ มาตรฐานเลยครับพี่น้อง
โอ้ตอนตอนลงรถใหม่ๆนี่รู้แดงให้เลยครับ
แดง
แดงวันนี้มันถือฝน
มื้อนี้มันถือแดดนั่นเนาะ อ่ะพี่น้องนี่ สองหมื่นหกพันบาทครับตัวแรกลูกไส้สติงเล่ เอาตัวต่อไป
พอพันครับผม
อ่านี่ก็เป็นพ่อพันธุ์อันนี้ผสมอะไรไปนี่
ตัวนี้กำลังหัดครับ
กำลังหัดโอ้สีไหม โอ้สีดีเนาะ
ไม่ครับ
อ่ะไปหมักสีบดๆแบบนี้ครับ ตัวนี้ลูกใครครับ
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับพี่
อ่าลูกชายช็อกโกแลตได้จักเดือนจักปีแล้วครับ
สิบแปดเดือนครับผมสูงกว่าห้าสิบ
สิบแปดเดือนหนาๆย่นย่น
ครับ
ไข่อ่าเบิ้งไข่พี่น้องเบิ้งไข่เสมอไข่ดำเต็มใบเสมอกันแข้งขาดี อ่ะเล็บดีนะครับ สูงร้อยเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยห้าสิบครับพี่
สูงร้อยห้าสิบอ่าลูกชายช็อกโกแลต
ครับช็อกโกแลต
อืมได้จักเดือนก็
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนนี้ไม่ถึงสองปีอ่ากำลังหัดเลยเนาะครับ
กำลังกำลัง กำลังหัด
สีสองฝั่งเหมือนกันปะ
เหมือนกันเลยพี่
สีสองฝั่งเหมือนกันพี่น้อง ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพี่น้องราคางัวพอพันเลยครับพี่น้องนี่เอาใครอยากได้เอาไปคุ้มฝูง
ครับ เบิ่งสีครับผม
ครับเบิ้งสีอุ้ยหางกับงามพี่น้องนี่พอพันหนึ่งสิ
หนาแห้งครับ
ป้าโคตรหางไหม โคตรหางไงนะครับไข่กับงามครับพี่น้องไข่งามเสมอ สองใบเต็มใบ สีสองฝั่งเหมือนกัน สามหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้องนี่ ต่อรองได้
เดี๋ยวลองได้
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง บ่ต้องมัดจำครับ
ครับ
ใช้ใจวัดใจไปเลยสูงเกือบร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้
หนา หนาแห้ง
หนาดีครับ เอาไปคุ้มฝูงได้สบายเลย
ครับ
ตัวต่อไป เอาไปหมักสีแดงๆตัวนี้ผสมผสมไปแล้ว
ตัวนี้ทับได้แล้วครับ แม่ครับอายุกันนะสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนนี่นะครับ
สิบเก้าเดือนยี่สิบเดือน
แต่ว่าผสมผสมได้แล้ว
ครับตัวนี้ลูกไผ่ครับ
ตัวนี้ลูก เค เอฟ เจ็ดสองไอ เค เอฟ ไอเจ็ดเจ็ดเก้าไหมครับ
อเมริกา
เจ็ดเจ็ดเก้า
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
ครับ
อายุ สิบ
อายุก็สิบเก้าสิบเก้าวัน
สิบเก้าเดือน สูงร้อยห้าสิบเลยเนาะ
ครับได้ครับผม
สูงร้อยห้าสิบพี่น้องนี่เรือพอพันธุ์ตรงแบบนี้ครับไข่ไข่ดำเสมอครับไข่ดำเต็มใบแล้วก็ปลายลึงองศานี่ครับ ดำสูงร้อยห้าสิบ อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าสีแดงเข้มเลยนะครับตัวนี้ พี่น้องเบิ้งพัวหาง นี่ครับ สีสองฝั่งเหมือนกันครับพี่น้องเบิ้งให้แล้วครับนี่รอๆเลย
ครับ
เออนี่สีสองฝั่งครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
สามหมื่นเก้าครับพี่
เอาราคาเดียวกัน
ครับ
คือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้ครับเป็นราคาที่ถูกมากๆครับสามหมื่นเก้า
แต่ว่าตัวนี้ตัวนี้ผสมได้เลย
ตัวนี้ผสมได้แล้ว
ครับ
อ่ะสามหมื่นเก้าพี่น้องต่อได้อีกวะ
ได้ครับผม
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับสามหมื่นเก้าใครมีงัว หลายๆพี่น้องเอาไปคุ้มฝูง
เนาะ คุ้มฝูง
อ่าหรือว่า
รับจ้างก็ได้
เอาไปรับจ้างก็ได้ครับพี่น้องสามหมื่นเก้านี่ สีอ่าสวยๆแบบนี้ ต่อรองได้ส่งฟรีพร้อม
ครับ
อ่ะชุดต่อไป
ตัวผู้ครับผม
เอาตัวผู้รอ อันนี้ก็รอสำหรับคนที่อยากเอาเป็นอนาคตเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
ตัวนั้นลูกพริกแดงครับ
ลูกชายพริกแดง อายุจักเดือนแล้วครับ
หกเดือนครับ
หกเดือนพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น สีดีครับพี่น้องสีดีเลยหนังหนา หกเดือน พริกแดงตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยครับพี่
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
ครับ
ต่อได้พี่น้องต่อได้เลี้ยงงัวแบบนี้บ่มีขาดพี่น้องมันใหญ่ไปหนา เลี้ยงไปสองหมื่นสามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่าก็ได้ครับนี่ต่อไปมันก็สิใหญ่แบบโตนั่นแหละครับพี่น้อง นี่หมื่นสามพันห้าร้อย ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีนะครับพี่น้องส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเลยใส่ใจวัดใจกัน ครับนี่คือการสุดยอดของการอ่าบริการพี่น้องบ่ต้องย่านว่าถือตัวครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับชุดนี้ อ่าชุดต่อไป เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุด อ่าสาวน้อยแล้วก็งัวสาวแล้วก็แม่ลูกครับราคาต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำพี่น้อง โอ้ตัวนี้คืองามคือเป็นตาหักกันแต่ โอ้สีแปลกความเนาะ
แม่มันใหญ่เลยครับหยดน้ำมาไป
อ่านี่ด่างๆนี่คือเป็น
ค่อยจะฝน
ฝนฝนฝนตกนะครับพี่น้องแต่ว่าสีจริงเพิ่นก็สิเป็นนี่แหละ
ครับแต่ว่าสีจริงเป็น เม็ดบักตาล
เป็นเป็นสีแบบตาลสุกนี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเป็นสีที่แปลกมาก ตัวนี้ลูกพ่อใดครับ
บ่รู้ว่าพี่
บ่บ่มีใบเนาะ
ครับแต่ว่า ใหญ่ครับแม่เพิ่นใหญ่
ก็น่าจะทับโตพอดีมากทับหลอดมากพุ่นละครับ
แม่นครับแม่น
อายุสิประมาณจักหาเดือนหกเดือนเนาะ
แม่นครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้งามๆนี่
โอ้หมื่นสี่ครับผม
หนึ่งหมื่นสี่พันบาท
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้
แล้วก็ส่งฟรีนะครับพี่น้องส่งฟรีเก็บเงินปลายทางบ่ต้องมัดจำพี่น้อง
ไหน
นี่ งามพี่น้องสีเป็นตาหักพร้อม
เหลี่ยมโตมันดี้
โอ มันยาวเนาะ
ครับ
ลำตัวยาวครับพี่น้องลำตัวยาวเบิ่งให้แล้วครับ ไปอยากได้เอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาครับเป็นตาหักครับสาวน้อยสวยๆเลย หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนาะ
ครับ
ต่อได้ส่งฟรีอีสานนี่คือส่งฟรี
แม่นครับ
เบื้องต้นก็คืออีสานนะครับ ตัวถัดไป
อืม
เป็นแม่สาวเนาะ
ครับ
อ่าแม่สาวแดงๆครับ ตัวนี้ก็หนาขาใหญ่ดี ขาเป็นรันเป็นขออยู่ครับ อู้แขนขาใหญ่ อายุเท่าไรแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้อายุเก้าเดือนครับผม
อายุเก้าเดือนอ่ะงัวสาวสวยๆหนังหนาๆย่นๆตัวนี้ราคาอยู่ที่
หมื่นสี่ครับผม
เอาราคาเดียวกันดิ
ครับ
เอาไปมักแบบนี้ไปมักตาหักแบบนี้กับหมื่นสี่
แม่นครับ
ไปมักใหญ่ๆเออพี่น้องกับต่างกันนี่เนาะ
แม่นตั้งไอ้ไปแล้วครับ
เออผู้หนึ่งก็มักแบบนี้
เป็นหยังเขาคือว่างวดใหญ่ๆกว่าตัวนี้หน่อยกว่าแล้วครับ หนึ่งส่งเลยครับส่งมัน
หนึ่งทรงคือพันธุกรรมเนาะอ่าเลี่ยมโตเขาเรียกเลี่ยมโตมันครับพี่น้อง
ส่งมันงามแม่น ครับ
อ่าเขาว่าเอ้ยตัวน้อยๆคือแพงเนี่ย
แม่น ส่งมันดีไหมครับอนาคตมันก็ไกล
ทรงมันดีครับพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่อ่ะหนังหนาดี
อืม
เนี่ยตัวนี้หมื่นสี่
แม่นเบิ่งเขาเบิ่งหนังข้อเบิ่ง
ตัวนี้ก็หมื่นสี่ <laughs> ยกคู่ไปเลยก็ได้ครับพี่น้องเลี้ยง
เดี๋ยวมีอีกครับจัดโปรครับนี่เดี๋ยวจะ
จะโอ
แม่สามผูหนึ่งแล้วมีโปรโมชั่น
้ แม่สามผูหนึ่งมีจัดโปรเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่ะตัวละหมื่นสี่นะครับอันนี้ก็หมื่นสี่ต่อได้อีกครับพี่น้อง เอาตัวต่อไป
นี่ก็แม่สาวครับผม
อันนี้ก็แม่สาวนี่สวยๆเลย
อันนี้อันนี้ก็
อ่านี่ อันนี้ก็สิประมาณแปดเก้าเดือน
ครับอันนี้หมื่นสามห้าร้อย
อันนี้หมื่นสามห้าร้อยอ่ะถูกก็ถูกโต
ครับ ครับ
อ่ะถูกก็ถูกโตนะครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะนี่สวยๆเลย หรือพี่น้องอยากยกชุด อ่าสามตัวนี้ก็ได้
ครับสามแล้วผูนี่ก็ได้นี่
อ๋อนี่กับปูนี่ก็ได้
แม่สามผูหนึ่งนี่
เอาผูหนึ่งตัวละหมื่นกว่าบาทครับตัวนี้ก็หมื่นสามเนาะ
อ่า ครับมือสะ
หมื่นสาม
เดี๋ยวมีพิเศษเลยครับนี่
ตัวนี้หมื่นหมื่นสี่ตัวนี้หนึ่งหมื่นสี่
หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นหมื่นสามห้าร้อย
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ถ้ายกซีโต
พิเศษครับ
พิเศษ
โทรมาครับเดี๋ยวจะจัดให้ครับ
โทรมาเลย เอาจัดให้แบบถึกๆเลยนะครับพี่น้อง
แมนจัดให้ถึก
ถ้ายกชุดหนุ่มสาวเนาะ
แมนครับ
เมียสามผู้หนึ่ง
แม่สามผูหนึ่งเอาไปใหญ่มากจะได้ก็มีกำไร
ครับนี่ ใหญ่มากมีกำไรพี่น้องตัวละหมื่นน้อยๆนี่ครับ
ครับ พิเศษแน่นอนครับ
เมื่อนานเสียมันเป็นไปบ่ได้ที่ว่าเลี้ยงจนฮอดปีหน้าขายหาพันนี่
แมนว่าแมนครับ
<laughs> พี่น้องมันมีแต่สิเพิ่มมูลค่าครับสองหมื่นสามหมื่นว่ากันไป
แมนเด็กน้อยก็คือคนละครับเด็กน้อยก็ใหญ่ไปน่ะ
ครับ แมน มูลค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ เอาแบบนี้บ่มีขาดทุนมันต่อยอดได้เนาะ อ่ะชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าสู่ชุดแม่ลูกครับพี่น้องแม่ลูกราคาถูกๆราคาเกษตรกร ทุกตัวต่อรองได้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับบ่มีมัดจำเอาครบเลยแหกหมาเนาะ
ครับ
เอาแม่ใจลูกเทพๆครับพี่น้องเป็นแม่อ่านี่สีเม็ดข้าวเปลือกกับลูกสาวสวยๆหนังย้อยๆตัวนี้ลูกพ่ออะไรครับ
สติงเล่ครับพี่
ลูกสาวสติงเลย์ เอส เอส สองศูนย์หนึ่ง อายุได้ยักเดือนแล้วครับ
อันนี้ หาเดือนครับ
ห้าเดือนพี่น้องเบิ้ง
แม่ผสมกับช็อกโกแลตไว้นะครับผม
แม่ก็ผสมช็อกโกแลตไปแล้ว
ครับ
สองลุ้นสาม
แม่นครับ
ผสมโดนไป
น่าจะผ่านสองรอบแล้วพี่
ผสมพานสองรอบครับลูกสาวสติงเด้แม่ผสม
แม่ก็สูงร้อยสี่สิบห้านะครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าพี่น้องเบิ้งเนื้อหนังต้นโตอ่ะไปลาไปว่าน่ะ หาวดงดงพี่น้องเดี๋ยวไล่มาให้พี่น้องเบิ้งนะครับตอนนั้นว่าน่ะแข็งแรงเอาเบิ้งแม่ไปก่อนครับนี่แม่เพิ่น แม่กับผสม กับช็อกโกแลตไปแล้วสูงร้อยสี่สิบห้า
ครับนิ้ว
เบิ้งเนื้อหนังต้นโตของลูกมื้อนี้มีแต่โคมงามๆเลยพี่น้องแม่ลูกสำหรับคนที่อยากได้แม่ลูกราคาถูกๆไปเลี้ยงกัน พันธุกรรมดีๆโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องลูกสาวมาแล้วครับพี่น้องลูกสาวมันดื้อตามภาษาเล็กน้อยเพราะว่าวันนี้มีงัวน้อยหลายครับพี่น้องมึง เอาแม่ลูกคมนี่แอดห้องเท่าไหร่ครับ
ห้องยี่สิบเก้าครับพี่
สองหมื่นเก้าเนาะอ่ะตัวนี้นะครับ
สี่สอง
ซื้อสองลุ้นสามครับลูกสาวตัวนี้แล้วก็แม่ตัวนี้ลูกแรกบ้างลูกสอง
หนึ่งสาม ลูกแรกครับตัวนี้
ลูกแรกเนาะแม่อ้างๆแบบนี้แหละครับพี่น้องสองหมื่นเก้ากับลูกสาวนี่
ครับ ยังหนาเลยลูกสาวคน
ลูกสาวสติงเล่ยังหนาเลย สองหมื่นเก้า
ครับ
บ่ถึงตัวละหมื่นห้า
แมนครับ
อ่าไม่ถึงตัวละหมื่นห้าเลี้ยงแบบนี้มีกำไรพี่น้องลูกต่อไปก็ต่อยอดได้แล้วพี่น้องก็เกินหมื่นแล้วครับพี่น้องลูกกับหมื่นกว่าบาทแล้วแม่กับหมื่นกว่าบาท ต่อได้ส่งฟรีได้
แมนครับ
เอาตัวต่อไป
เอาฮะ
เอาโคมที่สอง
ครับ
โคมโคมนี่เนาะ
ครับโคมใหญ่
โคมโคมนี่กับโคมใหญ่ครับพี่น้อง ลูกนี่ สีแบบ
แม่สูงร้อยห้าสิบเลยพี่
เม็ดบักขามเลยพี่น้องแม่สูงร้อยห้าสิบบวกบวกเลย เอาง้อโค้งใหญ่ๆแบบนี้ไปเลี้ยงครับ ลูกสาวได้จักเดือน
ลูกสาวได้สองเดือนกว่าครับพี่
ลูกสาวได้สองเดือนกว่า
แม่สูงร้อยห้าสิบเลย
พ่อพ่อได้เพิ่นมีพ่อป่ะตัวนี้
พริกแดงครับ
ลูกสาวพริกแดงเนาะสองเดือนกว่า
แม่ยังท้องว่างอยู่เด้อ
อ่ะพี่น้องใส่ใหญ่ร้อยห้าสิบครับ
ครับ
ไปหมักงัวเฟรมใหญ่ครับเอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์อ่ะนี่ลูกสาวเพิ่น ราคาเท่าไหร่ครับทบนี่
สามหมื่นสามพี่
สามหมื่นสามพันบาทครับใส่ใหญ่ๆแบบนี้
ใหญ่ใหญ่ครับ
เป็นโค้งใหญ่เนาะ
แม่ลูกก็
จริงๆถ้าแม่เพิ่นเอาไปขุนเนื้อก็สามหมื่นสี่หมื่นหมดเลย
ลูกก็ลูกก็โตดีนะครับแดงดี
อ่ะนี่ลูกสาวพี่น้องลูกสาวพริกแดงสองเดือน แม่ใส่ร้อยห้าสิบนะครับ
ครับ
สามหมื่นสามพันบาทครับพี่น้องต่อรองได้ส่งฟรี เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมีมัดจำนะครับ ชุดต่อไปครับผม
นะครับ
ชุดต่อไปเป็นแม่ลูกสวยๆครับแม่แดงลูกแดงครับแดงโบดครบเครื่อง เป็นแม่ลูกลูกตัวเมีย งามๆครับ เป็นลูกสาวพ่อไหนครับตัวนี้
ลูกไอ้ปีศาจแดงครับผม
ลูกสาวปีศาจแดงได้กี่เดือนแล้วครับแอด
สามเดือนกว่าครับจะเข้าเสีย
สามสี่เดือนเนาะตีไปสี่เดือนแม่ก็น่าจะสูงร้อย
ครับ
สี่สิบห้าเลยเนาะ
ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าลูกสาวพริกแดง เป็นลูกแรกบ่
ลูกแรก
เป็นลูกแรกครับพี่น้องเอางามๆเลย นี่ครับสวยๆเลย ครบนี่แอดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องโอ้งาม
หูเพิ่นหูขวานั้นมีสอยหน่อยหนึ่งได้พี่
อ่าหูแม่เนาะ
ครับแจ้งกัน
อ่านี่นี่มันมันมันมีหูฟังนั่นนะครับพี่น้อง
อ่านั่นแหละครับ ที่เรามาจับอยู่นี่แหละ
หูสอยไปนิดนึงแต่ว่าแต่ว่ากับบุมีผลในการ
ครับ
ให้ลูกครับพี่น้องนี่
แต่ว่าลูกโตดีแฮง
สองหมื่นเจ็ดพันบาทต่อได้
ครับ ต่อได้
ส่งฟรี
สองปี
เก็บเงินปลายทางไม่ต้องมัดจำ
ครับ
เฉลี่ยแล้วผมตีให้ก็คือตัวละหมื่นสามพันห้าร้อยแต่ว่านี่ก็เป็นราคาห้อง ทั้งส่งฟรีพร้อมเนาะ
ครับ
ลูกสาวพริกแดงสวยๆครับ ใครสนใจกับโทรสอบถามได้
ลูกตัวดีได้ผีแดงแป๊ดได้เลย
งามเนาะ
ครับ
สีแดงสะอ่อนพี่น้องเบิ่งสองหมื่นกว่าตะกี้หกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่นแย่งกัน
รุ่นนี้ครับพี่น้องแย่งกัน ที่สองหมื่นนี่คิดแล้วคิดอีก
แม่นงงกัน
<laughs> ก็คืองัวเนี่ยมันอิงราคาเนื้อดิ
แต่ผมคิด <coughs> แต่ผมคิดว่า บ่เกินสองเดือนสามเดือนของงัวจะขึ้นแห้งเลยผมว่าสำหรับผมนะเพราะว่ามันบ่มีอะไรพี่งัวงามไหม
ขึ้นแห้งเลย มันมันหายากแล้วหายากแต่เวียดนามก็แย่งซื้อ
มันหายาก โอ้แย่งกันซื้อครับ
เวียดนามให้บางตัวเวียดนามให้กำไรผมนะ
แมนหามไล่ผมเนี่ยหลายตัวแล้วครับที่มันน่าหายกันไล่ผม
แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ขายเนาะเฮาอยากให้ชาวให้พี่น้องเฮาได้เลี้ยงกันเนาะ
แมน ถ่ายคลิป แมนแมน
ครับแต่ตอนนี้เวียดนามพี่น้องบอกตามตรงว่า ตัวงามๆเปิดเก็บเบิดเลย
แมน
บ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควาย
แมน
หายากครับตอนนี้
มันมันแมนมากระแสเลยพี่มันอีหลีเรื่องจริงเลย
บ่แม่นกระแสครับพี่น้อง
เนาะ
บ่แม่นว่าเฮาปั่นราคาเด้อพี่น้อง
ต้องให้เพิ่นไปย่างตลาด
ไปย่างตลาดเบิ่งว่าของงามมันมีบ่
แมน
<laughs> พี่น้องเอา สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรี
แม่นครับ
ตัวต่อไป
อันนี้ของถือคุณครับ
เอาเอา
คุณครับแม่ลูก
โอ้นี่นี่นี่เอาโอ้แม่ลูกงามดิ
ครับ
อันนี้ก็ <laughs> ให้ลูกงามเหมือนกัน
แม่เพิ่นกับสูงวางร้อยสามสามสิบเจ็ดครับพี่
แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดเป็นแม่ลูกลูกตัวเมียสวยๆ
ลูก ลูกตัวที่สอง
อ่าลูกตัวที่สอง
ไอ้ในในในท้องผสมโตไว้ได้พี่
ผสมแม่ผสมไว้แล้วเนาะ
แมนแมนครับ
เอาไปผสมไปรุ่นเอา พี่น้องแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ คมนี่ราคา
หมื่นเก้า
บ่ถึงสองหมื่นเลย
ครับเอาหมื่นแปดห้าร้อย
เอาหมื่นแปดห้าร้อยต่างหาก
ครับ
<laughs> ได้มาถือเขาขายถือเนาะพี่น้อง
แม่นครับ
ว่าแม่นว่ามันมีตำหนิเด้อครับนี่ เอาแม่ลูกหมื่นแปดพันห้าร้อยครับพี่น้อง อ่ะไปสนใจโทรสอบถามได้
แม่ผสมโตไว้แล้วครับน่ะ
ส่งฟรีบ่นี่
แม่นส่งฟรีครับผม
ป้าส่งฟรีอีสานพี่น้องแม่ผสมแล้ว แม่ลูกลูกตัวเมียหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท ส่งฟรีอีสานพร้อม ราคานี่ หักค่ารถก็เหลืออยู่ประมาณแม่ลูกครบนี่ประมาณหมื่น หมื่นสี่หมื่นห้าพี่น้องเนี่ย
แม่นครับ
เนี่ย คือว่าซื้อในตลาดบ่ได้พี่น้อง
<laughs> บ่มีครับ
ครบนี่หมื่นสี่หมื่นห้าหาบ่ได้ครับ คือว่าราคาตอบโจทย์เลย ไปตัวต่อไปครับผม
ครับต้นนั้นครับนั่นครับ
เบิร์ดไปแอดเฮา
เบิดแล้วพี่
เบิร์ดเนาะ
ครับเบิดแล้ว
อยู่ในคอกับรอรอส่งเนาะ
พ่อ ถ่ายถ่ายแล้วฝนเศร้า
ได้แล้วผมชอบพอดีเอาปากเบอร์เลยครับผม
เบอร์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้าครับพี่ไอดีไลน์กับเบอร์นี่ล่ะ
ครับผม อันนี้ไล่เบอร์นี้เฟซบุ๊ก
ครับ
อะแอดธวัชชัยเนาะ
แม่นครับ
ครับหรือเขามาชมในคอกกับพิกัดกับบ้านน้องกับตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
อามื้อนี้หมดข่อยคือเอาครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ